อายุวันนี้ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมเดินขบวนด้วยนะครับ ครับผมสำหรับ วงดุริยางค์นะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณวัดนะครับ จะเป็นขบวนดุริยางค์นะครับ จากโรงเรียนพิชัยครับผม ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนพิชัยนะครับ นางปัทมาพร นรพัฒน์พิมลนะครับผม ซึ่งก็ทางโรงเรียนพิชัยนะครับ ก็ให้ความร่วมมือนะครับ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับ
แล้วก่อนช่วงจนความ ดังๆ กันเลยปักทองเลย